สิมาวัดค่าของดินนะคะ ที่เราปรุงแล้ว ที่เราปรุงดินแล้ว ส่วนผสมในนี้มีอิหยังแหน่คะนี่แม่
มีดิน ขุยบักพร้าว
ดินขุยบักพร้าว
แล้วก็ปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอก
อ้อย
ขี้อ้อย
เปียก
ลองวัดดู
อ้าว มันคือเปียก มันคือมาอยู่ 3 อยู่ 4 อยู่ 5 เปียกมาอยู่ 5
ลองทดลองผสมดินเบิ่งนะคะ อันนี้ฮ่อนๆๆ ขี้อ้อย เราจะมาวัดค่า pH อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ส่วนผสมก็จะมีดิน ดินของเราเองนะคะ เอามาจากหัวไฮ่หัวนาติเพิ่นว่า
ดินจอมปลวก
ดินจอมปลวกนะคะ
ดินจอมปลวก
ดินจอมปลวก เอามาจากนาเฮา แล้วก็มีปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยคอก แล้วก็มีขี้อ้อยเนาะค่ะ ขี้อ้อย แล้วก็ปุ๋ยบักพร้าว
ได้อยู่
เท่าไหร่คะอันนี้ โอ้ ปรุงใหม่แล้วได้ 6.5 ไปหา 7 พุ้นตัวเนี่ยเนาะ ใส่ได้ค่ะ ถือว่า
ใส่ได้
ใส่ได้ เฮ็ดได้เนาะค่ะ โอเคเลย นะคะ เขาก็ทำเองตั้งแต่ดินนะคะ ดินก็ทำเฮ็ดเองไปตั้งแต่ดินพี้ละค่ะ วัดค่า pH นะคะ แล้วก็ไปทำปุ๋ยชีวภาพ ปุ๋ยหมักก็ทำเองนะคะ ปลอดภัยไร้สารเคมี 100% เพราะว่าเขาใส่ใจทุกขั้นตอน 87 นะคะ แสดงว่าดินก็ไม่เป็นกรดไม่เป็นด่างมากเกินไปเนาะ พอดีเลยนะคะ สามารถปลูกได้ เดี๋ยวเฮาสิลองทดลองปลูก มีหลายอย่างเนาะค่ะ โครงการปลูกผัก ผลไม้ ดอกไม้ บักหุ่งก็มี ดาวเรืองก็บ่ได้เอาลงเทื่อค่ะ หลายนะคะ มื้อนี้ก็สิกางโรงเรือน เฮ็ดโรงเรือนค่ะ ออก อันนี้นี่สิปลูกบักหุ่งบ่คะนี่
ปลูก
บักหุ่งฮอลแลนด์
มะละกอฮอลแลนด์
บักหุ่งฮอลแลนด์ อันนี้ดินก็ที่เราปรุงเองเนาะ อันนี้เราจะทำปุ๋ยหมักชีวภาพค่ะ ตั้งแต่คลิปที่แล้วที่เราลงไปเนาะ ก็รออีกให้มันประมาณ 3 เดือนเนาะค่ะ 3 เดือน อันนี้เราก็ทำเองนะคะ น้ำหมักชีวภาพกะเฮ็ดเองนะคะ ถัง จากธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ จากธรรมชาติล้วนๆเลย เฮ็ดตัวอันหญ้าค่ะ <laughs> หญ้าวันนะคะ เพิ่นมีความรู้มาจากไปอบรมอีหยังกันละแม่
เรียนเกษตร
อบรมเกษตรนะคะ เพิ่นก็นำมาใช้ มาประยุกต์ใช้นะคะ อบรมมาแล้วก็นำมาใช้นะคะ มาขยายผล ถือว่าเฮาเฮ็ดดินได้ค่า pH นะคะ pH เหมาะสมนะคะ 6.5 แปะ 7 พู้นล่ะค่ะ บางหม่องก็ 7 เลยนะคะ ดิน ถือว่าประสบผลสำเร็จค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาติดตามว่าผลผลิตของเราที่เอาลงไปในดินเนี่ยค่ะ มันสิเป็นจั่งใด เจริญงอกงาม เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งคลิปต่อไปเนาะค่ะ อันนี้ 7 พอดีเป๊ะเลยนะคะ เป็นค่า pH ที่เหมาะสมนะคะ ไม่เป็นกรดเกินไปหรือด่างเกินไปเนาะ เราก็สิมาทดลองปลูก โอเค ดินได้แล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะคะ บ้านไร่ไปเขา ขอบคุณค่ะ